Bangkok gossip กระซิบ
หน้าอย่างผมนี่ยังพอจะเป็นนักเรียนได้อยู่ไหมครับผม สวัสดีครับพบกับผมโบ๊ทธาราครับกับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับโบ๊ทอยู่ที่โรงเรียนเซนคาเบียนครับกับงาน Hall of Fame Night 2025 เชิดชูเกียรติชาวเซนคาเบียน บอกเลยว่าบรรยากาศอบอุ่นมากๆซึ่งได้ข่าวมาว่าวันนี้เนี่ยเขามีนักเรียนดีเด่นด้วย ไปตามหานักเรียนดีเด่นกันดีกว่าครับ
แสดงความยินดีกับศิษย์เก่าดีเด่นชาวเซนต์คาเบรียลช่วยกันปรบมือ support พวกเขาหน่อยได้ไหมคะ
เนื่องในโอกาสครบรอบ 105 ปีของโรงเรียนเซนต์คาเบรียลเรามีการมอบรางวัลให้กับ Hall of Fame แล้วก็มีศิษย์เก่าดีเด่น แล้วก็มี leaderboard
เรียกได้ว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สมเกียรติมากเลยในวันนี้
ใช่ครับ
ก่อนอื่นผมยินดีกับท่านก้องก่อนได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นด้วยในปีนี้ ท่านเนรมิตเวทีโอ้โหอย่างมโหฬารต้องขอบคุณคุณก้องด้วย
ครับ
แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากรุ่นพี่รุ่นน้องช่วยกันสนับสนุนจนได้บรรยากาศอย่างนี้
วันนี้พี่เสียมีตำแหน่งด้วย
พี่เป็นเลขาธิการสมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลครับ
และแน่นอนว่าก็มาในตำแหน่งของคุณพ่อของน้องบิวกินด้วย
อ๋ออันนี้เป็นตำแหน่งเสริมฮะอันนี้เป็นตำแหน่งเสริมฮะ
ตอนที่เรียนอยู่ที่นี่มีวีรกรรมอะไรไหมฮะ
จริงๆพี่เป็นเด็กเรียบร้อยมากนะครับเรียบร้อยแบบชนิดว่าไว้ใจขนาดให้ตรวจข้อสอบให้อย่างพี่ก้องเนี่ยก็สมัยก่อนก็เรียบร้อยมากเวลามีงานมีอะไรเงี้ยงานวิชาการเงี้ยเขาจะแต่งชุดไทยแบบสบายเฉียงมาแล้วก็มานั่งร้อยพวงมาลัย
เยี่ยมมากแม่
สวัสดีครับพี่ก้องปิยะสวัสดีพี่กุ้งนะโอ้โหวันนี้มาทำอะไรครับพี่ก้อง
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับเพราะทางสมาคมศิษย์เก่าได้มอบความภาคภูมิใจให้คือเป็นศิษย์เก่าดีเด่นได้ไปเข้ารอบ Miss Universe นะครับ
อยากจะถามย้อนกลับไปตอนที่ยังเรียนอยู่ที่นี่ เรามีวีรกรรมอะไรไหมครับพี่ก้อง
ตอนวิชาการเคยจัดเดินแฟชั่นโชว์อาหารไทยน้ำพริกกะปิผัดผักบุ้งแล้วก็จะถือเมนูเดินโชว์แฟชั่นโชว์ค่ะ
แล้ววันนั้นพี่ก้องได้เดินไหมฮะ
นี่ปล่อยคิวค่ะเริ่มไปออกกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะเด็กๆแล้วค่ะ
โอ้แบบว่าฉายแววฉายแสงตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ แล้วก็มีการจัดประกวด Miss Universe โรงเรียนด้วยเด็กๆก็
โอ้ ซึ่งคนที่ได้มงก็คือ
แต่มันก็ตัดสินกันนิดหน่อยแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ
<laughs> เรื่องที่คิดว่าคณะกรรมการเล็งเห็นความดีงามของเราคือคิดว่าเรื่องอะไรครับ
อย่างแรกเลยก็ต้องเป็นคุณงามความดีที่ปฏิบัติเพียรมาตลอดเวลา 50 กว่าปี แล้วก็เรื่องความงามที่ยังคงอยู่ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะก็คงต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิชาชีพที่ทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณกรรมการทุกท่านนะคะที่ได้คัดเลือกให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นของปีนี้
ถ้ารับรางวัลในตรงนี้ก็ต้องไม่ปกติครับพี่ก้องต้องพิเศษ
รับรางวัลเป็นท่าถวายบัวค่ะ
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ชวนเหล่าคนดังย้อนวัยเรียนเล่าวีรกรรมเด่นที่ทั้งโรงเรียนต้องร้อง
แต่ก่อนเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมโรงเรียนของเซนต์คาเบรียลด้วย
เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มฮอตหนุ่มป๊อปของโรงเรียนเลยหรือเปล่า
ก็ ถามว่าฮอตไหมก็จะนิดหน่อย บางคนเนี่ยเขาจะฉายาดูแลวน่าเกรงขามในสนามบอลของพี่ฉายาเลยสิงห์สำอางใส่เสื้อกางเกงรองเท้านานกว่าคนอื่น
ครับ เรียกได้ว่าลงอีกทีก็คือครึ่งหลังแล้ว
ลงครึ่งแรกลงครึ่งแรก
อ๋อลงครึ่งแรกเราเคยสร้างวีรกรรมอะไรเด็ดๆให้เป็นที่โจษจันในโรงเรียนบ้างไหมฮะ
รั้วโรงเรียนเนี่ยข้ามแล้วกางเกงเกี่ยวติดโดดเรียนไปตีนุก
ถามถึงความดีเด่นของเราสมัยเรียนมีไหมฮะ
มีเป็นหัวหน้ากองร้อยลูกเสือเวลาเดินทางไกลนำเพื่อนๆนะเขาให้เดินไปทางนี้หลงครับผม
ครับ
ไม่น่าจากไปเร็ว
ไม่ใช่ วันนี้เขามาเป็นศิษย์เก่าดีเด่นเออ
ใช่แล้วนะคะ ก็ในฐานะศิษย์เก่าเหมือนกัน
ไม่ใช่เขาโรงเรียนชายล้วนคุณเป็นผู้หญิงคุณมาทำอะไรที่นี่
มาเป็นพิธีกรให้งานศิษย์เก่าของเซคาเบียนเกือบทุกปีอยู่แล้ว ในที่สุดดิฉันก็ได้กล่าวชื่อพี่ชายของดิฉันบนเวทีว่าได้รับรางวัล
ความดีของคุณมีบ้างไหมสมัยเรียน
ก็สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเป็นนักกีฬาเป็นมีจ้ะเป็นนักกีฬาฮอกกี้
อ๋อเหรอ มีด้วย
แล้วก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์
เฮ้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 
3 4
Bangkok Gossip กระซิบ